แล้วคนแรกใครจำไม่ได้
คนแรกไม่ได้จำไม่ได้ คือมันสำคัญมากเลยนะคนแรก
เดี๋ยวขึ้นไปหอสังเกตการณ์ อุทยานสงครามเก้าทัพอยู่ข้างบน บนภูเขามันจะเป็นหินชันๆอย่างนี้นะ ขึ้นไปดูข้างบน ถึงแล้วหอสังเกตการณ์เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ดูวิวข้างบน ดูวิวข้างบนบนหอสังเกตการณ์สงครามเก้าทัพนะ
สมมตินะ
นี่อันนี้คือพิพิธภัณฑ์
เวลาเขามา
เป็นวิว
โน่นที่นาตรงนู้นสมมติว่ามันมีคนมา
นี่ครับ เห็นวิวไกลมาก ส่วนหอสังเกตการณ์ก็จะมีกลองครับ กลองพร้อมกับไม้ตีนะฮะเพื่อให้สัญญาณนะครับผม นี่ตัวนี้
ทำอะไรนี่ก็จะชัยโยชัยโยชัยโย ทำไมพวกนี้เขาต้องสร้างแบบลึกลับให้อยู่ในป่าด้วย เฮ้ย
พื้นที่โดยทั่วไปบนหอสังเกตการณ์ของ พิพิธภัณฑ์สงครามเก้าทัพนะครับ นี่ นะ เสร็จแล้วก็ลงทางเดิม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในครับ ถึงแล้วสงครามเก้าพิพิธภัณฑ์สงครามเก้าทัพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในมากันเลย เข้ามาก็จะมีรูปปั้นนะ รูปปั้นข้างใน อะไรเป็นเหล็กหรือเป็นอะไร
ส่งคืนทัพหลวงกำลังพล20,000 คนเป็นกำลังหนุน เพื่อพร้อมเข้าช่วยพิชิตไทย สามารถตั้งค่ายรออยู่ที่ทุ่งลาดหญ้าได้ก่อนที่ข้าศึกจะเคลื่อนทัพมาถึง 15 วัน
พม่าสามารถตีเมืองกาญจนบุรีได้พาจะลงเรือแล้วก็ล่อกระสุนเทศซึ่งเป็นทางที่ใต้ทุกวัน ขณะเราไปเรือคนน้ำขึ้นมาครับจะใช้เวลา 5 วัน ไปเรือน้ำขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอาเรือที่ล่องลงไปจริงๆผมว่าไม่เกิน 5 วัน ให้ในการตั้งรับเพราะว่าเราได้เสีย และครั้งนี้ถ้าเราเสียจริงๆเราไม่อยู่
พื้นที่ประวัติศาสตร์สมรภูมิทุ่งลาดหญ้า จุดยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเชื่อม ระหว่างตอนกลางและตอนใต้ของไทย